นี่ก็คือตลาดบ้านลีครับพี่น้อง ตลาดบ้านลี สปป.ลาว แขวงเวียงจันทน์ครับ แถวชานเมืองเวียงจันทน์ครับพี่น้อง เป็นตลาดที่ใหญ่อีหลีพี่น้องใหญ่มากๆเลยครับ หากวันไส้เราพาไปพี่น้อง
มีหยังกินแหน่ เดี๋ยวเดี๋ยวย่างเลาะเลาะเบิ่งก่อนครับ
บ่เคยเห็นตลาดใหญ่ปานนี้จักเทื่อพี่น้อง
ฮะ
ใหญ่อีหลีพี่น้องตลาด ตลาดเอกชนเลย ตั้งอยู่แถวชานเมืองเวียงจันทน์ ตลาดบ้านลี
อยากหยังเอาเด้อ
ว่าซั่น
หือ
เอาเด้อเจ้าอยากกิน
บ่มัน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 มีแหละนะนี่ซื้อ
เออบอก
ตลาดจั่งใดมาใหญ่กะด้อกะเดี้ย
ซื้อ เอาอาหารสุกเอานี่แหละแต่ว่าตัวดิบอย่างเดียว
เออเออเออ
ไปก็เลาะเบิ่งก่อนนี่
ครับครับ ยังรอ
แต่ละโซนนี่ โซนเนื้อโซนหมูโซนผักโซนปลาโซน
ของสด
ของป่าของอันใดเต็มไปหมดเลยพี่น้อง
นี่ขายเนื้อขายชิ้น
โซนเนื้อ
มักบ่เจ้าสิ้น
ฮะ
สิ้นงัว
โซนซี้น ซี้นงัว
สิ้นงัว
ฆ่างัวก็ตายคาท้องก็มี
อืม
เอาลูกงัวน้อยๆมาขายโอ้ เห็นแล้ว ก็ บ่กล้ากินพี่น้อง
เดี๋ยวคิดว่า
อืม
เออ
งัว
เออ
ตายคาท้อง
โอ้มันคือค่าทองที่
เออเออ
อืม อิหยังอะงัวบ่
งัวงัว
ลูกงัวโอ
เอองัวเขาผ่าขาดอก
้ โอ้ ค่าค่าทองเลยเนาะ
เอาบี บีหนึ่ง บีสอง
งัวน้อยโตเท่าใดยาย
โลเท่าไหร่
โลละ โอ้สามสิบพันครับ อืม สามสิบพันบ่แพงเลย สามสิบพัน
เอ่อ
เอาว่าเจ้าสิเอาบ่
หมดแล้วเจ้ากินมึงก่อนบ่
บ่กินบ่
อ่า
ก็มีแต่เลี้ยง
กินงัว
ไว้ให้ คลอดลูกเกิดมาตกลูกแล้วก็ขายลูกต่ออีกจะได้ราคาดีฆ่าคาท้องมาขายเอ้ยผมก็
โอ้ตลาดใหญ่แท้ ตลาดใหญ่ อืม
ตอนที่ผมเคยเห็นนี่นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง
เห็นบ่เอาขา
อืม
อืม
ลูกงัว
ขาวัวใหม่ๆ
ค่าทองค่างัวค่าทอง อืม โลละ
ตารู้ตูนพี่น้อง
สามสิบพัน
แต่หากเจ้าปกติข่อยซื้อกินเลยนอนนี่ นี่
ครับ
ฮะ
อืม โซนโซนโอ
เบื้องนั้นเป็นอาหารทะเลบ่
้ อืม ตลาด
ต้นอาหารทะเล
โซนอาหารทะเลอืม
เนี่ย
โซนผัก
มันเฮ็ดใหม่มันเฮ็ดใหม่อยู่
โอ้โห ตลาดใหญ่อีหลี
เออไง
อันนี้โซนผัก โอ้
ตีปกติหน้าเด็กน้อยอยู่หัน
เออ
ใกล้ย่างไปก็ฮอดแต่ว่าข่อยมาจากโคกมาพี่
โอ้
เออ เฮือนมันอยู่ไหนเฮือนมันอยู่นอกไปอีกเลยเฮือน
โซนผักครับ โอ้โซนใหญ่อีหลีโซน ตลาดเป็นไงกว้างกระดอกกระเดี่ย
เออ
ซื้อก็บ่หลายครับผม ไปไสต่อ
ฮะ
ขายหลายกว่าคนซื้อไปเออไป วนกลับ อือตลาดปลาพี่น้องเอ้ย โอ้
หนังมันยังจะบ่กินวะหนังงัวก่อน
โอ้บ่ผมบ่กินงัว มักแต่ปลานะ โอ้ ปลาตัวนี้นะ กุดคั่ง โอ้ ปลาแม่น้ำโขง
อืม
<coughs> กุดคั่งไหม โอ้โหโซนนี้ไหม ตลาดจั่งใดมากว้างมาใหญ่กะด้อกะเดี้ย
ต้นนะ ขายเสื้อผ้า ไปเบิ่งว่า
เพิ่นเอิ้นบ้านอิหยังเมืองอิหยัง
เรื่องไชยธานี
อืม
อืม ตลาดลาวเมืองไชยธานี
อันนี้ก็ ย่างบ่ไหวดอก
เออ
อืม มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง
สิซื้อแบบนั้นมาสู่เจ้ากินนี่มันสิง่าย
อันใดเนี่ย
อันหมู
บ่บ่มีปลาแล้ว
เออปลา
นี่ก็ปลามักอยู่
เออ
ครับ ปลา
กินปลาน้อยก็ยังปลา
บ่เป็นหยังนั่นล่ะ ปลานี่ผมมักที่สุดเลย มักกับไก่กับเนื้อ
มันบ่ได้เกี่ยมคันเกี่ยมไว้เฮาหางไปเนาะ
ปลา อันนี้ก็ปลา